สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสอนวิธีการใช้งานตัวเครื่องมือ OTDR นะครับ ยี่ห้อ FOT รุ่น Mini OTDR สี่หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้รองรับความยาวคลื่นอยู่ที่ สี่ ความยาวคลื่นนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์ และ หนึ่งหกสองห้า นะครับ โดยสามารถใช้งานได้ระยะทางไกลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ พอร์ตต่างๆของตัวเครื่องนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีพอร์ตการใช้งานของ OTDR นะครับ แล้วก็จะมี option ไม่ว่าจะเป็นตัว Optical Power Meter หรือ วี เอฟ แอล นะครับ แต่ว่าตัวที่นำมาสอนการใช้งานตัวนี้จะไม่มี option สองตัวนะครับ จะเป็นแค่ตัว OTDR อย่างเดียว แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวพอร์ตของการใช้งานในการชาร์จนะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็พอร์ต เอส ดี card Mini ยู เอส บี นะครับ แล้วก็พอร์ต แลน นะครับ ไว้สำหรับในการต่อเพื่อทำการควบคุมรีโมทตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอในการควบคุมนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มที่เป็นตัว controller นะครับ ในการควบคุมทิศทางจะเป็นส่วนอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิดนะครับ จะเป็นสีเขียว แล้วก็ตัวปรับแสงความสว่างของหน้าจอจะเป็นสีม่วงอันนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายๆตัวหลอดไฟนะครับ จะมีปุ่มในการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนู Setup อ่า System นะครับ หรือการตั้งค่าในการเซฟ ในการซูมดูกราฟต่างๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวเครื่องกันว่าวิธีการตั้งค่าของเจ้าตัว OTDR รุ่นนี้ต้องทำยังไงกันบ้าง คราวนี้พอเราทำการเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะครับ ตัว OTDR ก็จะแสดงหน้าจอเหมือนดังในรูปนะครับ นั่นก็คือจะมีในส่วนของอ่าการบอกเรื่องของตัวเทรดนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น System Setup นะครับ ลักษณะของการยิงแบบ Real หรือว่า Average นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเซฟไฟล์เปิดไฟล์ต่างๆ ในการดู Analysis ต่างๆ ของตัวกราฟที่เราทำการทดสอบมานะครับ แล้วก็ในส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ Test Condition ตัวนี้จะบอกในส่วนของความยาวคลื่นว่าเราตอนนี้เราเลือกอยู่ที่ความยาวคลื่นอะไร ระยะทางที่เราตั้งค่าไว้ในการทดสอบเท่าไหร่ แล้วก็ตัว power width นะครับที่เราตั้งค่าไว้เท่าไหร่ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโหมด นั่นก็คือลักษณะของการทดสอบว่าเราเลือกเป็น average ก็คือยิงแบบหาค่าเฉลี่ย ในการหาอีเวนต์ต่างๆ หรือแบบ real time หรือแบบสอง wavelength นะครับ แล้วก็ในส่วนของเวลาเราสามารถเลือกตั้งค่าได้ ในส่วนของตัวค่า ไอ โอ อาร์ เราก็สามารถ set up ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะตั้งเป็น default ทั้งหมดนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว trace ว่าตัว OTDR ตัวนี้บอกอะไรได้บ้างในจะมีในส่วนของแนวแกนตั้งกับแนวแกนนอนนะครับ ในส่วนของแนวแกนนอนเนี่ยเป็นการบอกระยะทางของตัวการใช้งาน OTDR ในส่วนของแกนตั้งก็คือจะบอกค่า loss นะครับ ส่วนตัวบนจะบอกในส่วนของค่า loss ที่เราทำการทดสอบในจุด A หรือจุด B ซึ่งตัวเครื่อง OTDR รุ่นนี้สามารถ mark ตัวจุด A และจุด B ในของตัว trace ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว DIS ตัวนี้ก็คือ distance นะครับ ที่เรา mark จุด A กับจุด B ไว้ว่าระยะทางเท่าไหร่ คราวนี้เวลาเราตั้งค่า ก็จะมีในส่วนของการปรับความสว่าง เหมือนกับการที่เวลาพอเราไปใช้งานหน้างานอาจจะมีการปรับค่าความสว่างของหน้าจอโดยการกดปุ่มสีฟ้านะครับอ่ะอันนี้เป็นการกดหนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มความสว่างของหน้าจอนะครับ สามารถเพิ่มได้สามระยะนะครับเพื่อความสะดวกในการถ่ายตัวคลิปวิดีโอผมจะตั้งเป็นตัวที่มีความสว่างน้อยที่สุดไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เวลาเราต้องทำการ set up ตัวของค่าต่างๆในการทดสอบนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่ม Set up นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวเครื่องมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นโหมดของการทดสอบนะครับ เราสามารถที่จะเลือกในการควบคุม ว่าเราต้องการที่จะทดสอบแบบไหน average หรือ Dead Test Auto Test Auto Test ก็คือตัวเครื่องจะคำนวณทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้น อันนี้ Real Time Real Time ก็คือตัวเครื่องจะทำการใช้งาน OTDR แบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Test Item นั่นก็คือเป็นการเลือกลักษณะของตัว loss ว่าเราต้องการที่จะดูค่าอะไรนะครับค่า loss หรือค่า reflect หรือจุด spike หรือค่า loss ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น loss ทั่วไปนะครับ และในส่วนของตัวด้านล่าง อันนี้ก็คือจะเป็นการเลือกของ wavelength ว่าเราต้องการทดสอบ wavelength อะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้รองรับสีความยาวคลื่นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกไปให้สีแดงไปอยู่หน้าของตัวความยาวคลื่นนะครับ แล้วเรากดตัว enter เพื่อที่จะต้องการเลือกความยาวคลื่นนั้น อันนี้ผมตั้งเป็น หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ และตัวต่อไปก็คือ length length ก็คือระยะทางในการทดสอบนะครับ เราสามารถที่จะเลือกระยะได้ว่าเราจะต้องการทดสอบระยะประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ แปด กิโล ตัว power width ผมตั้งไว้ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ nanosec นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเลือกเป็น auto ไว้หมดเลยนะครับ แล้วก็หน่วย unit ก็คือจะเป็นกิโลนะครับ คราวนี้เวลาเราต้องการที่จะเลือกแล้วก็ทำการตกลงก็คือกด enter นะครับ อ่ะ มันจะกลับมาหน้าปกติของตัว OTDR คราวนี้ตัวพอร์ตของ OTDR เครื่องนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ เอส ซี ยู พี ซี ก็คือหัวสีฟ้า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการต่อแล้วทำการทดสอบยิงออกไปให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ต่ออ่าข้อสังเกตนิดนึงคือ ถ้าในกรณีที่ตัวเครื่องเนี่ยครับเป็นหัวสีฟ้า เราสามารถที่จะใช้งานตัว เอส ซี แบบสีฟ้าก็คือ ยู พี ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นหัวสีเขียวที่เป็น เอส ซี เอ พี ซี ตัวนี้ไม่ควรที่จะใช้งานกับตัวเครื่องที่เป็นหัวแบบ ยู พี ซี หรือหัวสีฟ้านะครับ ควรจะใช้งานหัวที่เป็นสีเขียวนะครับ ให้สังเกตจากตัวเดือยข้างในนะครับ เดือยข้างในจะบอกเป็นตัวบอกว่าตัวเครื่องไหนเป็นแบบ ยู พี ซี หรือ เอ พี ซี นะครับ อันนี้เป็นแบบ ยู พี ซี เราก็ต่อเข้าไป คราวนี้เวลาพอเราตั้งค่าจากเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Start ทำการทดสอบ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือตัวเครื่องจะทำการยิงตัว OTDR ออกไปแบบ Real Time นะครับ อันนี้ให้สังเกตดูว่าตัวระยะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง กิโลนะครับ ก็คือจะเป็นระบบการต่อตัว dummy ไว้ที่ สอง กิโล บวก สอง กิโล แล้วก็บวก หนึ่ง กิโล แล้วก็บวกสาย patch cord ที่มีระยะเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ อ่าให้ดูลักษณะของตัวกราฟที่วิ่งอยู่ อันนี้จะเป็นจุดที่ตัวเครื่องบอกว่าแต่ละระยะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จุดไหนเป็นจุดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลดตัวการ simulate ให้ดูนะครับ อันนี้ให้สังเกตดูว่ากราฟมันจะตกลงมานะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อเราทำการปลดตัวสาย patch cord ที่เชื่อมต่อกับตัว dummy ระยะก็จะหดสั้นลง คราวนี้ผมจะต่อเข้าไปอ่าแต่อันนี้อาจจะต้องนิดนึงคือเนื่องจากหัว connector อาจจะไม่สะอาดนะครับ ก็เลยจะมีในส่วนของที่เป็นเราเรียกว่า Ghost Event เกิดขึ้นได้นะครับ คราวนี้พอเราต้องทำการทดสอบเพื่อที่จะเปลี่ยนโหมด ก็กด Start ซ้ำอีกทีเพื่อเป็นการหยุดหรือเราจะกดตรง Stop ก็ได้นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการหยุดการทดสอบ คราวนี้พอเราต้องการที่จะทดสอบใหม่ เราก็เข้ามาที่ Setup แล้วก็ทำการเปลี่ยนโหมด เป็น Average นะครับ เราก็กด Enter คราวนี้เราก็กด Start ให้สังเกตตรง Average ก็คือจะมีเวลาบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยครับ ทดสอบเสร็จหรือยัง โดยที่ให้มาดูที่ Time อันนี้ผมตั้งไว้ สามสิบ วินาที ตอนนี้วิ่งไปแล้ว สิบเจ็ด วินะครับ เรารอจนกว่าตัวเวลาจะหยุดการวิ่งนะครับอ่ะอันนี้ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตดูที่ตัว distance mark เอ บี และตัวนี้จะปรากฏตัวอีเวนต์ต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะทำการปลดตัว Simulate ออก เพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่าง อันนี้ผมปลดเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ผมกด Start ใหม่ เพื่อทำการยิง OTDR ให้สังเกตตัวกราฟนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยระยะที่มีอีเวนต์จะสั้นลงนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ อาจจะเกิดจากความสกปรกของตัว connector ของสาย patch cord ที่ต่อกันไป เวลาเราจะสังเกตในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้สังเกตมุมล่างขวามือตรงนี้นะครับ ว่าแบตเตอรี่มีปริมาณอยู่เท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าไฟสะท้อน เห็นไหมครับ มันจะเป็นก้อนเหมือนคล้ายๆตัวก้อนแบตเตอรี่ อันนี้ยิงเรียบร้อยแล้ว กราฟก็จะเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับตอนแรก กราฟก็จะแตกต่างกัน คราวนี้เวลาเราต้องการที่จะ save เราก็กด save เขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้ว่าเราต้องการที่จะพิมพ์เพื่อที่จะ Memory เป็นชื่อของตัวไฟล์ตัวนั้นๆ จากนั้นเราก็กดตัว Enter ในการเมมไว้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย โดยการแนะนำวิธีการตั้งค่าในตัวของ OTDR ยี่ห้อ FOT รุ่นนี้นะครับ น่าจะสามารถทำให้ผู้ใช้งานได้เข้าใจในเบื้องต้นของการตั้งค่าตัวเครื่องของ OTDR รุ่นนี้ได้ง่ายๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของบริษัท Test and Measurement จำกัดนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับไว้ด้วย เพราะว่าเราจะมีคลิปดีๆในการสอนการใช้งานตัวเครื่องมือมาแนะนำให้ทางผู้ใช้งานได้รับรู้กันนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณที่รับชมตัวคลิปวิดีโอการสอนการใช้งานตัว OTDR วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ